ดีครับ วันนี้จะมาทำรถ รถ รถให้มันนี้นะ
รถ
รถ รถลงจากภูเขานะครับทุกคน แล้วก็จะมุมมองมันด้วยนะครับไปแล้ว รถมาถึงรถก็คว่ำเลย
เดี๋ยวโฟคำดิ
ไม่ มันติดพี่ดิมพูดอะอย่าพูดคนเดียว สวัสดีครับทุกคน สอน รถนะ อย่างแรกเอาล้อมาก่อนนะ เอ้ย เอาอันนี้มาก่อน ไม้เนี่ย แล้วก็เอาล้อมา
ไม้บรรทัด
มาสองอันนะ แล้วก็เอาเชือก ทุกคนจะอาจไม่รู้ไงว่าเชือกอันนี้มันเป็นไง เชือกนี้นะครับ
อืม ไปเลย ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยไปได้ลูก โอ้
อะไร
ล้อเป็นไรอ่ะ
ล้อมันตุยตูด
ย้ายอย่าได้ยินเสียงคำนี้น่ะ
ใคร โอ้ย เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ปะโลปะลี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 
จะไปถึงไหนกันแน่ดู
จะไปถึงไหนกันแน่ อูถึงพื้นแล้ว
ลองขึ้นมาอีกครั้งดิ
ฮะ
ขึ้นมาอีกครั้งอ่ะ
ก็ได้ คุย
จะโคตรสลาอะไรนักหนาดู
จะโฆษณาอะไรนักหนา พี่ดีม พี่ดิมพิมพ์ว่าโลกนี้มันช่าง อยู่ และโลกนี้ ในเกม Hero Playground มีเกิดเหตุการณ์คือ มันมืดตื้อๆและคนลอย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช้อะไร ใช้ภาษาอังกฤษเลย
ใช้ภาษาอังกฤษดี
ลบสิเฮ้ย
ภาษาอังกฤษอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
งั้นช่างเถอะนะคะ อันเนี้ยคอมพิวเตอร์อะ แป้นพิมพ์ทุกคนแป้นพิมพ์
แป้มพิมพ์เอาระเบิดมาระเบิดหรือเปล่าระเบิด
ระเบิดนี่ อีกแยะ
เอว
ชื่อนี้มันช่างน่าหลอนเหลือเกิน โคตรคอมพิวเตอร์นี่ช่างนะ
ใช่เพราะมันทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมทุกคน
ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอน
ถ้าทุกคนลองไปดูคลิปอันนั้นนะ ลองเลื่อนไปดูคลิปอันนั้นแล้วก็เจอกับคลิปเขาพิมพ์ พิมพ์พิมพ์ว่า ให้โลกนี้มันลอย คนมันก็ลอยเดี๋ยว เดี๋ยวลองไปดู
ทุกคนยังไม่ปิดคลิป